สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ คลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับก็โยงไปในเรื่องของบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับซึ่งภาพรวมเนี่ยผมบอกไปเบื้องต้นแล้วจากคลิปเมื่อเช้านะครับว่าเทนฮากเนี่ยก็รู้สึกแฮปปี้แหละกับการประเดิมนัดแรกในการคุมทีม Manchester United แล้วก็เอาชนะ Liverpool ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมพรีซีซั่นก็ตามนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยเอริกเทนฮากก็มีการกล่าวเสริมนะครับว่าถึงแม้ว่าจะชนะได้เนี่ยแต่เราก็มีความผิดพลาดอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับเทนฮากบอกว่าเราเนี่ยต้องทุ่มเทให้หนักเพื่อลดความผิดพลาดลงนะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าเราเนี่ยแฮปปี้นะผมรู้ว่าเราเนี่ยมีนักเตะที่ดีนะครับซึ่งเราเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นสร้างทีมแล้วก็ผมแฮปปี้กับเกมนัดแรกนั่นแหละนอกจากนี้เราเนี่ยต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับในการปรับจูนในหลายอย่างนะครับผมเห็นถึงความผิดพลาดหลายอย่างที่เกิดขึ้นในเกมนัดดังกล่าวด้วยนะครับ นอกจากนี้ทางเทนฮากยังได้มีการพูดถึงคู่แข่งอย่าง Liverpool เนี่ยนะครับเทนฮากบอกว่า Liverpool เนี่ยแบ่งกันเล่นทั้งหมด3ทีมนะครับแล้วก็เขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในสภาพร่างกายที่พร้อมที่สุดนะครับเราเนี่ยต้องอย่ารีบไปประเมินทีมเขากับแค่ผลงานนัดนี้เท่านั้นนะครับเราต้องเล่นให้แบบละเอียดรอบคอบมากกว่านี้ครับแต่ข้อดีก็คือผมเนี่ยได้เห็นอะไรดีๆเยอะเหมือนกันนะครับเราเล่นกันได้เร็วแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มากๆนะครับในการเข้าในแดนคู่แข่งนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากภาพรวมนะครับที่ได้มีการสรุปมาให้รับฟังกันนะครับหลังเกมนะเดี๋ยวคงจะมีเพิ่มเติมกันออกมานั่นแหละนะครับซึ่งบทสัมภาษณ์จุดนี้ผมก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่างที่เทนฮากบอกนั่นแหละภาพรวมเนี่ยนะครับเราก็อย่าเพิ่งไปดีใจซะเวอร์ขนาดนั้นนะครับคือเราชนะได้นะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยระบบการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดูที่จะมีการแก้ไขอยู่บ้างนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยข้อผิดพลาดของเราเนี่ยมันก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเช่นเดียวกันนะครับที่เราจะต้องไปแก้ไขมันนะฮะจุดนี้ผมเห็นด้วยเลยนะครับซึ่งไม่รู้นะว่าแฟนผีเป็นผมหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้สนใจสกอร์สักเท่าไหร่นะว่าแมนยูจะยิงกี่เม็ดนะแต่ว่าจุดสำคัญที่ผมโฟกัสเลยเนี่ยก็คือเรื่องของรูปแบบการเล่นนะครับที่ผมเนี่ยตั้งใจรอดูมากกว่าที่จะเป็นผลสกอร์นะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เรื่องของข้อผิดพลาดนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกกันไปครับมันมีข้อผิดพลาดเยอะจริงๆนะครับไม่ใช่แต่เราจะมองแต่ในทิศทางที่ดีเท่านั้นนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเพียงแค่เกมแรกนะครับเราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าแมนยูเนี่ยในยุคของทางเทนฮากจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือจะย่ำอยู่กับที่เหมือนเดิมนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวของไทเรลมาเลเซียนะครับมาเลเซียเนี่ยก็ได้ประเดิมนัดแรกกับทางแมนยูไปแล้วนะครับในเกมช่วงพรีซีซั่นนะครับนะซึ่งเจ้าตัวบอกว่าผมเนี่ยมีความสุขมากครับมันเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์ที่ได้อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็สวมเสื้อตัวนี้อีกด้วยนะครับซึ่งภาพรวมเนี่ยมันเป็นเกมที่ยากมากครับแต่ว่าเราก็สามารถผ่านมันไปได้เหมือนกันนะครับเมื่อถูกถามว่าแฟนๆเนี่ยคาดหวังว่าจะได้อะไรจากคุณมาเลเซียเนี่ยก็บอกว่าเกมรับที่ดีนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีแอสซิสต์ได้บ้างนะครับแล้วก็ให้พลังงานเพิ่มเติมกับทีมต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับก็คือเรื่องของการถูกถามว่า เรื่องของการที่ไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยคุณคิดอย่างไรนะครับมาเลเซียบอกว่าแน่นอนครับมันเป็นความฝันสำหรับผมนะฮะที่ได้ลงเล่นที่นั่นตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับนะสำหรับบทสัมภาษณ์ของไทเรลมาเลเซียนะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆที่เอามาสรุปกันครับก็คือเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดครับ มีรายงานข่าวก็10ล่าสุดนะครับซึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันมีข่าวออกมาว่าจอร์จเมนเดสเนี่ยได้มีการเสนอคริสเตียโนโรนัลโดให้กับเปแอสเชครับแต่ว่าพอวันนี้มีรายงานล่าสุดอีกรอบหนึ่งก็คือตอนนี้เปแอสเชบอกปัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ทางจอร์จเมนเดสเนี่ยเสนอให้โรนัลโดย้ายไปร่วมทีมเปแอสเชหรือว่ามันมีข่าวว่าเมนเดสเนี่ยได้มีการ ไปพูดคุยกับทางเปแอสเชเป็นการส่วนตัวเพื่อเป็นการทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นนะครับแต่ก็คือเปแอสเชเนี่ยเขาไม่เล่นด้วยอะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะฮะก็อาจจะมองว่าค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็การที่โรนัลโดมาเนี่ยก็ต้องมีการจัดการเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเม็ดเงินค่าเหนื่อยต่างๆที่มหาศาลอีกนะครับมันก็เป็นการแบบว่าใช้จ่ายเกิน limit ที่ตั้งกันเอาไว้นะครับเดี๋ยวก็โดนกดการเงินเล่นงานอีกนะครับนะก็คิดหนักนะครับสำหรับเปแอสเชซึ่งตอนนี้นะครับถ้าโรนัลโดจะย้ายออกจากทีมจริงๆเนี่ย ผมก็ยังคิดไม่ออกนะว่าโรนัลโดจะย้ายไปอยู่ทีมไหนนะครับเพราะว่ามันติดปัญหาเรื่องของเม็ดเงินนั่นแหละแล้วก็เกมที่แมนยูพบกับ Liverpool ในช่วงพรีซีซั่นเนี่ยซึ่งผมก็เชื่อว่าทางโรนัลโดเนี่ยก็คงนั่งดูวิธีการเล่นหรือว่ารูปแบบที่เทนฮากติดตั้งให้กับแมนยูด้วยนะครับก่อนที่จะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะฮะขณะเดียวกันครับเรื่องของลีซานโดรมาร์ติเนสปิดท้ายกันดีกว่านะครับก็มีรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้นะครับทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยเริ่มดูที่จะนิ่งไปนะครับเกี่ยวกับดีลนี้ฮะทำให้ตอนนี้เหมือนกับว่าตัวเต็งเนี่ยมีเพียงแค่ทีมเดียวนะครับก็คือแมนยูเรานะครับคือตอนแรกเนี่ยนะครับเราทราบกันดีว่าแมนยูกับอาร์เซนอลเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอเบียดกันอยู่นะครับแต่ว่าความสม่ำเสมอของแมนยูเนี่ยมันต่อเนื่องมากกว่าคือแมนยูเนี่ยโดนบอกปัดแต่ว่าแมนยูเตรียมยื่นข้อเสนอเม็ดเงินก้อนใหม่ให้กับอาแจ็กแต่อาร์เซนอลพอบอกปัดก็นิ่งเงียบไปแล้วนะครับทำให้เข้าใจกันได้ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าแมนยูเนี่ยเป็นทีมตัวเต็งทีมเดียวนะฮะที่ให้ความสนใจแล้วก็ น่าจะมีโอกาสเปิดกว้างมากกว่าเมื่อก่อนด้วยนะครับอาร์เซนอลยังไม่ได้แบบว่าถอนตัวแบบเต็มตัวนะแต่ว่ามันดูนิ่งไปอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับตามรายงานจากโกนะฮะซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าโรมาโน่เนี่ยนะครับมีรายงานเพิ่มเติมนะครับโรมาโน่บอกว่า Manchester United เนี่ยจะเข้าพบกับอาแจ็กในช่วงวันพุธนี้นะฮะเพื่อหารือเกี่ยวกับข้อตกลงในการคว้าตัวลีซานโดรมาร์ติเนสนะครับขณะนี้การเจรจาเนี่ยเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับข้อเสนอที่มีการยื่นกันเข้าไปเนี่ยโอเคเราอาจจะทราบว่าโดนบอกปัดครั้งล่าสุดก็จริงแต่ว่ามันก็สามารถทำให้มีการเจรจาแบบใหม่เกิดขึ้นได้นะครับข้อเสนอแบบใหม่เกิดขึ้นได้อาแจ็คเนี่ยก็ยอมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นความต้องการของทางนักเตะไปแล้วณเวลานี้นะฮะถึงแม้ว่าอาแจ็คไม่อยากปล่อยก็ตามนะครับ ส่วนทางด้านไมค์เวอร์ไวนะครับนักข่าวคนดังจากฝั่งฮอลแลนด์เนี่ยก็การันตีนะครับว่า อาแจ็คเนี่ยก็รับทราบเกี่ยวกับการจากไปหรือว่าเตรียมรับมือเกี่ยวกับการจากไปของลีซานโดรมาร์ติเนสแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีการโก่งราคาค่าตัวแบบไหนแต่ว่าแมนยูก็พร้อมที่จะจ่ายในเม็ดเงินที่อาแจ็คต้องการนะครับถึงแม้ว่าจะแป๊กแต่ว่าแมนยูพร้อมที่จะจ่ายในเม็ดเงินที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันแหละเรื่องของเม็ดเงินเนาะมันก็โดนอัพขึ้นมาแบบเรื่อยๆแต่ว่าแมนยูก็ยินดีจ่ายให้นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าแมนยูต้องรีบซื้อเข้ามาร่วมทีมโดยด่วนนะครับณเวลานี้สำหรับลีซานโดรมาร์ติเนสนะครับแล้วก็ทางฝั่งของสื่ออาเจนนะครับอย่าง TYC Sport เนี่ยนะฮะสื่อบ้านเกิดของลีซานโดรมาร์ติเนสเนี่ยก็บอกว่าคาดว่าข้อเสนอฉบับใหม่ของแมนยูที่จะยื่นให้กับทางอาแจ็คเนี่ยจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับรายงานเนี่ยจะคล้ายๆกับของโรมาโน่นะครับแล้วก็ตอนนี้ทางอาแจ็คจะมีการเจรจากับทางตัวแทนของนักเตะแล้วก็ตัวแทนของฝั่งแมนยูด้วยนะครับซึ่งลีซานโดรมาร์ติเนสกับการย้ายไปแมนยูเนี่ยมันเข้าใกล้ที่จะเกิดขึ้นแล้วนะครับโอเคประมาณนี้ครับนี่คือข้อมูลที่ออกมานะครับภาพรวมเกี่ยวกับสโมสรแมนยูที่เอามาสรุปให้รับฟังกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ